สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาสังเกตเบิ่งพฤติกรรมของตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนปาทังก้านะครับ ที่เฮาเลี้ยงไว้อยู่ใน สวนเฮานี่แหละนะครับ นี่คือตั๊กแตนนะครับมื้อนี้เป็นมื้อฝนตกนะครับเฮามาสังเกตเบิ่งพฤติกรรมของตั๊กแตน นะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างความ อันนี้ไปจังไดอีกนะครับ คือพฤติกรรมมันสิเป็นจังได เฮาก็อยากจะรู้นะครับ คือเฮาสิมาสังเกตเบิ่งพฤติกรรมในมื้อที่ฝนตกนะครับมื้อนี้ฝนตกรินเบิดมื้อละ อ่าโดยปกติแล้วนะครับตั๊กแตนเนี่ย ถ้าบ่มีฝนตกนะครับถ้าฟ้าเปิดมีแสงแดดเนี่ยเขาจะกินอาหารเก่งนะครับกินอาหารเก่งโตเร็ว นะครับมื้อนี้ก็สิ อ่าเขาสิจับตามขอบมุ้งขึ้นไปอยู่ อ่าด้านบนนะครับด้านบนเดี๋ยว จะบ่ค่อยกินอาหารนะครับเขาจะบ่ค่อยกินอาหาร เพราะว่าช่วงนี้นี่อากาศมันเย็นยังบ่ได้โดนแสงแดดนะครับ เราจะมีพฤติกรรมที่บ่ค่อยกินอาหารแล้วก็พยายามไต่ขึ้นจากมุ้งนะครับไปหา อ่าอุณหภูมิที่สูงนะครับไปหาหม่องที่มันมีความ ร้อนเพื่อที่จะให้ร่างกายอบอุ่น นะครับ นี่ก็คือพฤติกรรมของมันในในอ่า ในช่วง มื้อฝนตกในมื้อฝนตกรินมันก็สิเป็นจั่งซี้ อ่าซึ่งเราสังเกตได้นะครับ จาก อาหารที่เราเอามาให้เราเอาหญ้าเนเปียมาให้แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยกินโดยปกตินี่เพิ่นสิลงไปเต็มเลยเดะ โดยปกติแล้วเพิ่นก็สิลงไปเต็ม อันนี้ตั๊กแตนอายุสิบมื้อนะครับ หลังจากฟักจากไข่แล้วอายุสิบวัน นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดเบิ่งทางเขาเดี๋ยวไปหาทางสิบกัน นะครับเดี๋ยวสิพาไปสังเกตพฤติกรรมเพิ่นเบิ่งชัดๆเบิ่งก่อนก่อนที่สิตัดสินใจว่าเลี้ยงหรือบ่เลี้ยง หรือจั่งใดเนาะครับ นี่นะครับก็คือ ลักษณะของมื้อฝนตกนะครับ มื้อฝนตกฟ้าครึ้มเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ นะครับอยู่เงียบเงียบเหงาเหงาคล้ายๆกับพวกคนอกหักทั้งหลายเลยอะ ถ้าแม่นย่างตากน้ำฝนได้ก็คือสิไปแล้วล่ะปานนี้ผมว่า นะครับนี่ก็คือ ลักษณะพฤติกรรมนะครับถ้าเป็นช่วงที่มีแสงแดดจัดๆนะครับแดดได้ส่องแน่สำหรับคนอยากเลี้ยงนะครับสำสำหรับคนอยากเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้า เพื่อที่เป็นอาชีพเสริมกะ ถ้าอยากเลี้ยงแนะนำนะครับ ให้มันถืกแดดแน่ให้แดดส่องถึงแน่ มันสิกินอาหารเก่งใหญ่เร็วนะครับใช้เวลาบ่โดน เราก็สามารถจับขายได้ เพราะว่าตั๊กแตนปาตังก้านี่ที่ที่เราเอามาเลี้ยงกันนี่มันจะถอดคาบอยู่ ห้ารอบนะครับรอบที่ห้ามันก็จะตัวใหญ่เป็นตัวเต็มวัยพร้อมไข่ พร้อมจำหน่ายพร้อมทอดพร้อม นะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าอากาศแบบนี้เป็นแบบ อ่าฟ้าปิดฝนรินบ่มีแดดนี่ก็สิใช้เวลาโดนแหน่ซึ่งโดยปกติแล้วถ้ามีแสงแดดเป็นปกติเลยนี่จะอยู่ประมาณห้าสิบกว่ามื้อนะครับ ห้าสิบกว่ามื้อเราก็สามารถจับไปขายจับไปทอด จะเป็นกับข้าวกับแกล้มก็เฮ็ดได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ หาอากาศครึ้มโดนๆมีฝนตกอากาศเย็น อายุก็สิอยู่เกือบๆเจ็ดสิบมื้อเดะครับ ตามประสบการณ์แล้วมันสิอยู่เกือบๆเจ็ดสิบมื้อ อ่า นี่นะครับ มันขึ้นกับอยู่กับแสงแดดนำการเลี้ยงตั๊กแตนปาตังกานี่ต้องให้มันถูกแดดนำนะครับนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับขอฝากคนอยากเลี้ยงตั๊กแตนเป็นอาชีพเสริม นะครับฟังไว้อย่าเพิ่งเชื่อผมหลาย ให้สังเกตเบิ่งนำ นะครับตัวนี้ก็อายุอายุสิบมื้อถอดคราบสามรอบแล้ว นะครับใกล้สิใหญ่แล้วล่ะ พอดีทางนี้มันจะมีทำเลที่มันเป็นแดดส่องตอนเช้าแดดส่องตอนแลงนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้ เร่งการเจริญเติบโตของตั๊กแตนปาตังกาได้เป็นอย่างดี แต่มื้อนี้บรรยากาศเพิ่นว่าฝนตกรินเพิ่นสินอนอย่างเดียวคือกันกับเจ้าของเพิ่นนั่นล่ะ เว้าแล้วก็สิขอลาไปนอนก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ